พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป วันนี้จะพามาชมพิธีการทำบุญของชาวบ้านสวนดำเนินสะดวกนะครับ วันนี้ก็จะทำกันที่ล้งชมพู่ของพี่สาวนะครับ ล้งชมพู่ก็คือสถานที่ที่ว่านำชมพู่จากลูกสวนนะครับ จากชาวบ้านทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นชมพู่ฝรั่งหรือผลผลิตทางการเกษตรหลาย ๆ อย่างนะครับนำมาได้หมดเลยนำมาก็มาทำการคัดแยกไซส์ คัดผลิตผลที่เสียผลิตผลที่ดีแยก แล้วก็บรรจุลงตะกร้าเพื่อเตรียมนำส่งลูกค้าในประเทศต่างประเทศ ก็แล้วแต่จะมีออเดอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปชมพิธีกรรมการทำบุญกันนะครับ เป็นการทำบุญเลี้ยงพระเพลครับ
ใครเอาไปส่งเชียงรายเนี่ย พรุ่งนี้ส่งวันนี้รวมนี่ของชาวบ้านอะไป เดี๋ยวต้องไปรวมที่เจ้าคณะจังหวัด ว่าจุดธูปเทียน ทำส่ง ครับเจ้าภาพได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปเรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านตั้งใจ โอภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
นังเอตัมมังคลโมตมังปฏิรูปเทสวาโสจะโปเพจกตปุญญาตาอัตสัมมาปณิติจะเอตัมมังคลโมมังคลโมตมังมาตาปิโตปัฏฐานังพุทธทาราชสังฆโหอนาคุราชกัมมันตาเอตัมมังคลโมตมังทานังจะธรรมจริยาจยาตกานังจะสังฆโหอนวัจจานิกัมมานิเอตัมมังคลโมตมังอารติวิรติปาปามาตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเออาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเกตะโลกัสสาติพุจังโกตติสังกาโตธัมมานังวิเปกโพจังกาสะเปเตสะปทาสินามุนินาสัมมทังกาตาภาวิตาปหุลิกตาสังวาตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวาเจนะโสติเตโหนตุสังฆเนเอเตนะสัจติเตโหนตุสัพพทาเอนาภิปิริโตจุนทัตเถเรนะตนะโสติเตโหนตุสัพพทายันโทนิเมตังอวมังคลัญจโยจามานาโพสกุณาสสะโทปาปะกะโหโทสุปินังอกันตังโพนาสเมตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจาโลเกวิจติวิวิทังอุตุระตมังธัมมสมังกติตสมาโสติภวันตุเตยังเกจนังสังฆสมังนติตสมาโสติ พระคันธานันจะเตเจนะรักขังคันธามิสัพพะสุสัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตุงวาตาปิโรปิตมนังตติอันทโพตังปัญญาปฏิปัจจติโตจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุ
แต่ทัพพีแดงนี่ก็ได้ว่ะ ทัพพีแดง อยู่ไหนไม่รู้
ที่เจ้าของทางบรรพบุรุษของ เจ้าของบ้านที่ได้ทำมาหากินอยู่ในขณะนี้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นั่งลงไหมถวายนี่เลยก่อนไม่ถวาย ไหวแล้ว ไม่ไหวเมื่อย ไหว ก็ได้ก็ยาวไม่ได้นะ
เห็นที่ใครใช่ขอได้เป็นสวยใช่ขอร่ำรวย มีเงินทองไหลมาเทมา ปลอดภัยทุกทางทุกอย่างทุกอย่างขอโชคดีทุกอย่างทุกอย่าง ไม่เอาใหญ่นะลูก
ความสุขยึดกูจุดเราต้องสงกรานต์แล้วตั้งสงกรานต์แล้ว
เก็บเลิกเก็บ
เอายอดเข้ามาเลย เอาแม่เข้ามาด้วยเอาป้าเข้ามาประเคนของมาแล้วเดี๋ยว
นั่งเรียบไม่ได้
ไม่เป็นไร ยกประเคนเลย ป้ายกประเคนเลยถ้าเป็นนี้เป็นยกประเคนเลย จับ
หลวงพ่อบอกอยู่นานอยู่นานกันเรา
เจ้าภาพขอน้อมถวายปัจจัยสี่แก่พระคุณเจ้าเป็นมูลค่ารูปละ500 บาทเป็นคณะค่าไฟของวัดศรีดาราม 1,700 บาทเมื่อพระคุณเจ้าประสงค์สิ่งหนึ่งสิ่งใดอันสมควรแก่สมณะบริโภคแล้วให้จับจ่ายใช้สอยได้ทุกเมื่อเทิน ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ เจ้าของที่เจ้าของทางแล้วพร้อมด้วยบรรพบุรุษของพวกเรานะครับ
เดี๋ยวตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวังเมวะอิโตทินังเปตานังอุปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังกิปปเมวะสมิจตุสเพโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควิเตภวันวันตรายโยสุขีเท ขายุโกภวะสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโร
ไปช่วยหลวงพ่อถือขันน้ำมนต์นี่ลูกไป
อาเสสโตชยสิทธิธนังราพังโสทิภาคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นะ sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
สำเร็จทุกๆ ประการนะคุณโยมนะ สาธุ เจริญพร
ไม่เข้าร่ม จะอยู่แดด สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นคลิปที่บันทึกความทรงจำดีๆ เก็บไว้ชมในวันข้างหน้าครับ รบกวนเพื่อนๆ ที่ชมมาถึงจุดนี้ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ของช่องยายกะตาพาไป สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ